กทม และก็รฟมด้วย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นไล่เรียงให้ฟังนะคะ บอกแบบนี้ค่ะว่าคอนโดมิเนียมนี้เป็นคอนโดหรูนะ ความสูงประมาณ ห้าสิบ ชั้น คือตั้งอยู่บริเวณถนนอโศกมนตรีคุณผู้ชม แล้วมูลค่าโครงการ หกพันสี่ร้อย กว่าล้านนะคะ มีราวๆ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ยูนิตละค่ะ เมื่อวานนี้ศาลปกครองสูงสุดอ่านคำพิพากษา เรื่องที่สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน และก็ชาวชุมชนซอยสุขุมวิท สิบเก้า ยื่นฟ้อง คือเป็นการยื่นฟ้องผู้อำนวยการเขตพัฒนากับพวกรวม ห้า คนนะคะ ร่วมกันออกคำสั่งอนุญาตให้บริษัทอนันดา เอ็ม เอฟ เอเชียอโศกจำกัด เจ้าของโครงการแอชตันอโศก ซึ่งก็เป็นการก่อสร้างอาคารสูงขนาดใหญ่พิเศษอยู่บนถนนอโศกมนตรีนะคะ คือประเด็นที่เป็นปัญหาจนนำไปสู่การยื่นฟ้องก็คือการอนุญาตให้ก่อสร้างคอนโดนี้ไปขัดกับพรบควบคุมอาคาร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เนื่องจากว่าที่ดินโครงการเนี่ยมันไม่มีด้านใดด้านหนึ่งที่เป็นทางเข้าออกกว้างไม่น้อยกว่า สิบสอง เมตร และก็ติดกับถนนสาธารณะ คือตามรายงานบอกว่าที่ดินโครงการนี้นะคะ คือมีความกว้างเข้าออกเนี่ยประมาณ หกเมตรสี่สิบ เท่านั้นคุณผู้ชมคะ แล้วที่ดินของแอชตันอโศกเนี่ยทางเจ้าของเดิมเขาถูกเวนคืนสร้างรถไฟฟ้า ทำให้จากเดิมเนี่ยสามารถสร้างตึกสูงได้ เพราะว่าติดถนนอโศก แต่พอถูกเวนคืนไปแล้ว รฟม.เขาสร้างเป็นสถานีรถไฟฟ้าปิดอยู่ด้านหน้าค่ะ ก็เลยมีถนนเป็นทางออกสู่ถนนอโศกนะคะ ความกว้างของถนนเองก็เป็นประเด็นด้วยทางกฎหมาย ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยมีคำพิพากษาให้เพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างอาคารโครงการนี้นะคะ แอชตันอโศกเนี่ยค่ะ ขณะเดียวกันก็เป็นประเด็น